โอเคครับก็กับพวกผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบฟิสิกส์สามัญนะครับธันวา58นะครับมาเริ่ม เขาบอกนะครับว่าจุด A จุด B เป็นระนาบที่อยู่แนวดิ่งมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ เขาถามว่าความเร่งในองค์ประกอบ AB มีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้นะครับไม่ยากนะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าทำยังไงนะครับเริ่มจากการขีดเส้นตรงนี้นะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นมุมแย้งกันนะครับตรงนี้เป็นมุมแย้งนะก็ทำให้มุมตรงนี้คือเซตาด้วยนะครับนี่เป็นมุมเซตานะครับ จริงๆตรงจุด AB เนี่ยก็จะมีความเร่งตรงนี้นะครับนี่สมมุติผมให้เป็นความเร่ง G นะครับโอเคเราต้องการแตะเข้าหาตัว AB ระนาบ AB นะครับผมให้อันนี้เป็นมุม x นะครับมุม x เพราะฉะนั้น G ในแนว AB นะครับ G ในแนว AB เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ G โคไซน์ของ x นะครับ แต่ประเด็นคือยังตอบไม่ได้เพราะว่าเราต้องตอบ x ในเทอมของเซตานะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับเพราะว่าตรงนี้ยาว r ตรงนี้ยาว r นะครับทำให้ด้านมุม2มุมนี้เท่ากันผมให้เป็นมุม y นะครับตรงนี้เป็นมุม y นะครับ โอเคเราจะได้มุมของความสัมพันธ์ที่ว่าเซตานะครับบวกกับ y บวกกับ y นะครับเท่ากับ180องศา ทีนี้ก็แค่จัดรูปครับเป็น 2y เท่ากับ180เซตาลบ180ลบเซตา แล้วก็ย้าย2ไปหารนะครับจะได้ y เท่ากับ90ลบเซตาส่วน2ครับ โอเค ทีนี้เราก็หาความสัมพันธ์อีกมุมหนึ่งคือมุมส่วนตรงนี้นะครับคือทั้งหมดเนี่ยต้องรวมกันได้180นะครับจะได้ว่า x นะครับบวก y บวกเซตานะครับต้องเท่ากับ180แต่เรารู้ค่าของ y แล้วก็เอามาแทนนะครับบวก90องศาบวกเซตาส่วน2เพราะว่าลบพายลบเซตาส่วน2บวกเซตานะครับได้ตัวของ เซตาส่วน2นะครับเท่ากับ180ทีนี้ก็แค่ย้ายนะครับ x นะครับเท่ากับ ก็ย้าย90ไปลบจะเป็น90ลบเซตาส่วน2นะครับ โอเคทีนี้เราได้มุม x แล้วก็แค่เอากลับมาแทนในนี้นะครับก็จะได้ว่า g cos ของ เซตาส่วน2นะครับ เอ้ย90นะครับ90ลบเซตาส่วน2นะครับ โอเคมันจะมีสูตรนะครับก็คือสูตรของโคไซน์นะครับ90ลบเซตาส่วน2นะครับมันจะมีค่าเท่ากับไซน์ เซตาส่วน2ครับ ก็อันนี้ก็จะเท่ากับ g ไซน์ เซตาส่วน2ตอบช้อยข้อที่4ครับโอเค นะครับ